ตันแตนโดรนเกษตรโฉมใหม่จาก Aonic มาแล้ว มาดู MistNex ขนาด หก ลิตรรุ่นใหม่ ตอบโจทย์ถูกใจเกษตรครัวเรือน ด้วยขนาดลำที่กระทัดรัดใช้งานง่าย ฟีเจอร์ครบคุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้
ระบบหัวฉีดเจ็ตสเปรย์ปรับละอองหยาบละอองละเอียดได้ตามใจ smart battery บินตัวเปล่าได้ สิบสอง นาที บินโหลดสูงสุดได้ ห้า นาที แบตหนึ่งก้อนบินได้สูงสุด สาม ไร่ เบากระทัดรัด คนเดียวก็แบกได้ ไปดูตัวอย่างการบินกันเลย
ในชุดพร้อมบินของเรานะครับ เราจะให้ smart แบตสี่ก้อน เครื่องชาร์จ แล้วก็ไม่ต้องลำบากต่อโทรศัพท์นะครับ เราแถมรีโมทให้ด้วย ทั้งชุดที่เห็นนี้นะครับ เปิดตัวที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อน เรามีส่วนลดให้เฉพาะโปรช่วงเปิดตัวนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อสดลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือว่าจะเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีดอกเบี้ย แถมได้ส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ ครบจบคุ้มค่า ต้องโดรนเกษตร Aonic เท่านั้น รีบทักมาจองเลยครับผม